โอ้ shit damn โอ้โอ้โอ้
I'ma go get it tonight.
โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheHorizonEZ2 นะครับ เย้ วันนี้มาอยู่กันในเกมAlien Isolation กับ part ที่ 3 นะฮะ อุ้ย มาต่อเลยดีกว่านะที่หลังจากที่เราเสียคนไป 2 คนแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย เอาก็ที่เราเคยเปิดไปแล้วป่ะใช่ป่ะ part 2คืออะไร อ๋อ ใช่ โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไป ไปไหนวะ เรายังหาไม่ได้นะว่า quest เราคือ quest อะไรตอนนี้ เพราะล่าสุดเราแค่เข้าห้องมาแล้วเจอ save เราก็หยุด save ไปก่อนนะครับ และคืออันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อหรือลงท่อนี้หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ โอ้มืดมาก มืดจัด ไม่รู้ในคลิปจะเห็นปะเนี่ย แต่ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ไม่มีนะครับ ผมนี่กลืนน้ำลายเลย ผมนี่กลืนน้ำลายเลย ไม่รู้เสียงกลืนน้ำลายในกล้องในไมค์ได้ยินหรือเปล่า น่ากลัวนะครับเนี่ย อวกาศก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่โลกน่ากลัวอย่างเดียวนะครับ แน่อวกาศเขาก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะเผลอๆน่ากลัวกว่าโลกด้วยซ้ำ อวกาศอะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ได้อยู่ในยานเงี้ยเราก็ออกเด้งออกไปมันก็แบบ แข็งตายอะไรประมาณนี้อยู่ในโลกมันก็ยังอิสระอยู่นะ
This whole damn place is falling apart.
ดูเหมือนว่าเรือลำนี้ก๋วยเตี๋ยวจะไม่มีเหลือแล้วนะ โอเคไม่เหลือจริงๆด้วยนะก๋วยเตี๋ยวโอ้โห มีของให้ฟาร์มไหมเอ่ยแถวนี้ อันนี้อะไรหุ่นยนต์ โอ้โห สุดๆครับ อ้าว ไม่ใช่ทางไปต่อเหรอ หรือว่าต้องขึ้นอันนี้ใช่ปะ เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เองสแคป15อันนี้คือทางที่เราต้องไปหรือเปล่า เสียงอะไรอะครับ เสียงอะไรอะครับ ใครทำอะไรครับ เฮ้ย บ้าหรือเปล่า ไม่นะ คนขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วสิ เราทำไงดีเนี่ย หิวก็หิว ไอ้บ้าเอ้ย สุดๆเลยครับ จังหวะนี้ เอ้ย ไออะคอกแคกคอกแคก ใจเย็นสิครับ อย่าเพิ่งไอนะฮะ จังหวะนี้ สุดๆเลย สุดๆจริงๆ โอ้ shit damn โอ้โห เกมนี้เกมเอเลี่ยนนะครับไม่ใช่เกมผี ไม่มีผีนะฮะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เขาแค่ตกใจเฉยๆอาจจะ alert นิดหน่อย แล้วนี่คืออะไรเอ่ย แล้วนี่คืออะไร ตะเกียงหรือเปล่านะ Damn ที่นี่มันที่ไหน แล้วทำไมมีแต่ผ้าอันนี้ล่ะเนี่ย ผ้าห่อศพเหรอ
That's gotta be the exit up ahead.
เราต้องออก หาที่เขาเรียกว่าอะไร ปลดล็อก main door ก็คือประตูตรงกลางนี่เองนะฮะ ต้องไปหา กุญแจเหรอ เทป เปิดไปก่อน เผื่อแบบ อธิบายสาธยายเกี่ยวกับเส้นก๋วยเตี๋ยว นะฮะ จังหวะนี้ เปิดดิสวย นี่อะไรอ่ะสายอะไรอ่ะ แล้วคือเราได้ยินมายันนี่เลยเหรอ ใช่เปล่าไม่ใช่นี่มันห้องอะไรห้องเหมือนห้องเก็บอาวุธ ใช่ปะ ห้องอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไร ไปกดไปก่อน 2 3กดด้วยปุ้งปุ้งสวยงาม ทีนี้ก็เปิดแล้ว นี่ก็เปิดแล้วทางนี้ก็เปิด มีของอะไรไหมครับ ไม่มีเลยอ่ะ เอาไปฝั่งนู้นก่อนนะฮะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นทางที่เอาไว้ สำหรับฟาร์มของซึ่งมันก็เชื่อมกันนี่กว่าไอ้บ้าเอ้ย กล่องนี้มันต้องมีสิไม่มีเฉย นี่คืออะไรอ่ะไม่มีเลย ไม่มีใครเลย ผู้หญิงไหนกันหมดนะ ใครเข้ามาพังยานก๋วยเตี๋ยวของเรา เราอุตส่าห์สั่ง pre-order ไว้แท้ๆ แต่มันกลับพังร่มสลาย โอ้เช เฮ้ย เขามีปืนเหรอใช่ปืนปะ เอ้าปิดล็อก ผมเจอปืนครับ มันมีปืน ต้องหาปืน มันต้องมีคนมาแย่งชิงเส้นก๋วยเตี๋ยวแน่ๆสั่ง pre-order ไว้แท้ๆ เอ้าหมดแล้ว ไม่มีแล้วเหรอ อ๋อหรือคือต้องไปประตูอื่นหรือเปล่า เฮ้ยหรือมันไม่เชื่อมกันวะห้องนู้น เอ้าก็เชื่อมกันนี่หว่า ต้องออกไปข้างนอก ไป let's go ข้างนอกมีอะไรเปล่าเอ่ยโอ้ ใจเย็นนะครับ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  ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะครับ มันจะไปมีอะไรได้ไงเราเหยียบศพขอโทษนะครับ ขอผ่านไปหน่อยนะมันรีบช่วงนี้ อะไรเนี่ย Fuck the Marshal อะไรเนี่ย Reset will pay ไม่ห้องนี้ก็สว่างเหมือนกันนะเนี่ยไดโย นี่คืออะไร ชิป มีไฮด้วย มีไฮด้วย มันต้องแอบอะไร มันต้องแอบอะไรฮะ ต้องแอบอะไรห้องนี้มีอะไรห้องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย ห้องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะโอ้ ทำไม่ดีขอ save ก่อนขอ save ก่อน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว save ก่อนเดี๋ยวตายโหเริ่มไกลเลยนะ ไปขอ save ก่อนนะครับตู้บัตรกด ATM มีอะไรไม่มีนะจ๊ะ เช่ ทำไมถึงมีเลือดล่ะ แค่ก๋วยเตี๋ยวต้องแย่งขนาดนี้เลยหรอ จะบ้าหรือเปล่า บ้าประ ใครเขาเปิดน้ำเล่นครับเนี่ย ทำไปเล่นไปนะบนอวกาศนี่น้ำไม่ได้หาง่ายๆนะครับขอบอก ใครเขา โอ้เชด ใครก็ทำอะไรตรงนั้นน่ะ นี่อะไรลูกทองวู้สวยนะเนี่ย มีของอะไรให้ใช้ไหมเครื่องคิดลงเครื่องคิดเลขอะไรนะ ไม่เปิดเอ้ยเปิดเปิด เปิด อย่าสิทำไมชอบเปิดเอง โอ้นัด เอ้ชิ้นนี้เอาได้ชิ้นนี้เอาได้ชิ้นนู้นเปิดได้ โอเคโอเคโอเคเราน่าจะต้องเข้า สิ่งที่เรียกว่าช่องอากาศสินะ ไป แคบเหลือเกิน แล้วคือมันเปิดเองอัตโนมัติด้วยใช่ไหมเนี่ย เออน่ะมันมีเหมือนฝุ่นหรืออะไรสักอย่างนะยี่ อิ่ว บันไดทอง ไฟก็ทอง สวย ใครก็ช่องไปอยู่ในช่องลมวะเนี่ย ภาพนี่ก็สวยจริงๆ สุดยอด ดีนะที่คอมผมเล่นไหว ไม่งั้นนะไม่ได้เล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามืดอุ้ยรอยเลือดนะมันมีรอยเลือดอ่ะ อุ้ย อะไรอะครับขอหาของรอบๆก่อนนะ มีหรือเปล่า หยิบก่อนเลยอันนี้ต้องหยิบก่อนเลยไม่ได้ ขอนะครับ ขอนะครับผมขอนะครับ
I think I need this one.
คิดว่าจะต้องเอาอันนี้ไปทำอะไรสักอย่างโอเค เพย์ไป นี่ ID tag อ๋อเอามาพังอันนี้เอ้าผมก็ว่ามีอะไรกด อะไรอะ อ๋อ A อ๋อ คลิกซ้ายคลิกขวาค้าง แล้วกด A เฮ้ย ที่ล็อกอวกาศเขาเป็นกันอย่างนี้เหรอครับเนี่ย สวยนะเนี่ย พูดไปพูดไปพูดไปกำลังเหงาน่ากลัว น่ากลัวมากน่ากลัวจัดๆแบบ อะไร เมื่อกี้ผมเห็นอะไรขยับตรงนี้นะครับ ไป เอาออก เราต้องเอาออกให้หมดนะฮะ จังหวะนี้ โบ๊ะ ป๊อก ไอ้ยะ หนักปะเนี่ย มันต้องล็อกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันก็ประตูมันไม่เหมือนโลกอะเนาะ ถามอะไรเยอะๆวะเนี่ย สครับ อันนี้อะไรครับ ไม่เอา ไม่เปิด เอ้ย เปิดหน่อยก็ได้ เผื่อเราจะได้สูตรก๋วยเตี๋ยวมา flare โอ้ ขอดูของหน่อย มี flare มีอันนี้ เอ้ยครับ อันนี้ก่อน โอเค ไป
You can't even tell me your name.
สูตรก๋วยเตี๋ยวของฉันน่ะมันอร่อยมาก ฉันคิดว่ามันน่าจะมีคนมากินเยอะกว่านี้นะ แต่ฉันน้อยใจว่ะ ไม่มีคนมาซื้อเลยอ่ะ ฉันเหงานะเว้ยแก
I'm gonna make damn sure
เสียงอะไรอ่ะ
accountable.
เสียงอะไรอ่ะ
Tough guy.
ไม่มีบ้าหรือเปล่า ได้ยินหูฝาด หูฝาด ผมจำได้นะว่ามีห้องหนึ่งที่มีปืนลูกซอง เพราะฉะนั้นเราจะไปกันก่อนนะฮะ เราจะได้ปืนไปยิง สิ่งที่เรียกว่าคนขโมยก๋วยเตี๋ยว เย้ย เข้ามาน่ากลัวจริงๆ มันเงียบแล้วมันน่ากลัวเนาะ คือมัน ถ้ามีคนเดินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็แบบ พอแบบ ถูๆไถๆได้แบบ สุดยอดอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยผมว่ามันต้องกลับมาเอาได้แน่เลยเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย Iron Torch อ๋อ ที่ร้อนๆอ่ะ เหมือนแบบ เขาเรียกว่า เหมือนที่ตัดเหล็กวะ ใช่ปะ อารมณ์ประมาณนั้น อันนี้คือห้องนี้ไปก่อน กระเทาะ แล้วกดเมาส์ แล้วกด A โบ๊ะ ดังป๊อก แล้วเอาออก โจ๊ะ เสร็จไปอีกหนึ่งลาย โอเค ผมว่ามันต้องกลับมาเอาได้แน่เลย ปืนลูกซองอันนั้น มีของอะไรฟังไหมครับ อะไรอ่ะ นี่ บัตรอะไร บัตรอะไร มันคือบัตรอะไรกัน อะไรอ่ะ สครับ ขอบคุณครับ หนังสือการ์ตูน หยิบไปอ่านได้หรือไม่ สครับอีกแล้ว สวย โอ้โห สุดยอด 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 ได้ของคราฟยาเพียบเลยอะ ไม่มีแล้วเนาะ ป่ะ เราก็ต้องไปกันละ Let's go ตุ้งตี ไฟนี่ก็สวยจริงๆ แน่ ผมจะอวยอะไรเกมนี้เยอะแยะวะ ภาพมัน ฮู้ สวยจริงๆ The best the best <laughs> นี่คือเปิดแล้วครับ เข้า cutscene นะเฮ้ย cutscene ว่ะ อุ๊ย
Stay
อยู่นิ่งๆ
still.
โอเคโอเคโอเค
Okay. Okay.
โอเค
Now, turn around.
อุ้ยดูปืนดิ แล้วหันกลับมา อุ้ย
Come on!
เร็วสิ อุ้ยถือค้อนด้วยเอายึดค้อนผมไปทำไมอ่ะ
I'm Ripley.
ฉันลิปลี่
Where'd you come from, Ripley?
มาจากไหนลิปลี่
Off station. A ship.
off station
There's no ships here.
ไม่มี ยานที่นี่
There are now.
มี
Well,
อ๋อเหรอ ฮะ
that's good news.
ข่าวดีเนี่ ย
Because things are not so good here.
มีเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่ จะกิน
Something blew just now. Rocked this whole place.
มัน หมดไปแล้ว
I saw it.
ฉันเห็นแล้ว
But lady, that's the least of our problems.
อะไรเอ่ย yeah อะไรนะ
Yeah?
Yeah.
yeah มันมี อะไรที่อยู่ที่นี่
Something's on this station.
อะไร ที่
Something you wouldn't believe.
ไม่น่าเชื่อ
Like what?
นัก
A killer. You get it?
ฆ่าเข้าใจไหมโอเค
Okay.
โอเค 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 ไม่ชื่ออะไร
What's your name?
ไม่ชื่ออะไร
Axel.
อาเซลใช่ไหมอ่านเนี้ย
I was boarding with two colleagues.
จะบอก
EVA.
EVA
We got separated by the blast.
เรามีเส้นก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะมากเลย
Can you help me find them?
ช่วยฉันหาได้ไหม
Why?
นะ
Because you seem to know your way around.
เพราะว่าฉันคิดว่านายเห็น
Why? What's in it for me?
อะไรเนี่ย
A place on the ship.
เรือยาน <laughs> ชิป บอกเรือ เฉย
How do I know I can trust you?
รู้ได้ไงว่า
I need to find comms.
จะเชื่อเธอ
I need to contact my ship.
ฉันต้องการพิกัดเรือพิกัด <laughs> เรืออีกแล้วยาน โอเคได้เพื่อนหนึ่งคนครับจังหวะนี้
This is your lucky day.
นี่เป็นวันที่ดีนะ ใช่ไหม โชคดี โชคดีเดย์
Seegson Comms is in my
โอเค เราต้องเปิดอันนี้นะฮะ โบะเราขอปืนเขาได้ไหมอะ อยากได้ปืนเขาอะเอาเนี่ยฟาดแล้วเอาปืนเขาได้ไหม เอ้ย โบะออกแล้วครับ สวย นี่คือเขาจะตามเรามันไหมเนี่ย
Was that you following me back there?
จะตามมาไหมเอ้า
Had to keep my distance. Can't take any chances.
มีทางเลือกที่ไหนหรอ ผมแปลถูกแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ที่รู้ผมต้องแปลเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวแน่นอน
Stay close to
อยู่ใกล้ๆไว้นะ
Hey, don't move.
เฮ้ย อย่าขยับ
Oh,
โอเค โอเค
okay. We're not looking for trouble. Who are you?
มัน เป็นใครอะ
I'm John. This is Ringo.
I'm John this is Ringo
They're just some assholes. We haven't got time for this. Come on, Jana.
ช่างมันเถอะ ไปเถอะนา
We're trying to get to comms. Can you help us?
เราจะเอาไปที่ นี่
We don't need their help.
ช่วยเราได้ไหมอะไรประมาณนี้
Don't tell them anything. Look,
ฟังนะ เส้นก๋วยเตี๋ยว
I got the elevator working.
อ่ะ มันก็ต้องอยู่ ในนี้สิเข้าใจป่ะ
Jana, let's go.
ขอโทษด้วยนะ
I'm sorry.
โชค ดี
Good luck.
โอ้โห คือจะแย่งเส้นก๋วยเตี๋ยวกันใช่ไหมในนี้ เอาแล้วคือไปได้เลย อ้าวแล้วพวกเราอ่ะ
The hell was that about?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Why are you so damn aggressive?
ทำไมมันถึงแบบขโมย เส้นก๋วยเตี๋ยวกัน
Everybody's running shit scared,
เพราะทุกคน ต่างหิวต่าง
keeping to their own, safer that way.
โหยหา โอ้อย่างนี้นี่เองเส้นก๋วยเตี๋ยวเรา โอเคเราต้องตามเขาไปนะฮะ อันนี้ป้ายอะไรนะ tomorrow no together future อะไรนะ keep out ออกไป เออก็เราเข้ามาแล้วเนี่ย
I hope this ship of yours is the real McCoy.
ฉันหวัง ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวจะยังอยู่บ้างนะ เออคนนี้เขาก็หิวแป๊บนึงนะขอ save ก่อน เออ เราต้องไม่พลาดที่จะ save นะครับ เกมนี้มันไม่ได้จริงๆฮะ สวย เสร็จแล้วครับ
Hold up. Let me get the elevator.
โอเคแป๊บนึงนะผมขอเข้าไปในนี่ก่อน
Allow me.
อะไรมี
Place is old. Needs a special touch.
เดี๋ยวไปจับ เจอยิงจงจัง คือลิฟต์ครับมีลิฟต์ด้วย มีลิฟต์ด้วย แล้ว
Well, what are you waiting for?
มึงรออะไรอยู่อะ
Hit the button.
กดปุ่ม อันเนี้ยเหรอ โอ้ นึกว่าฉาก ก็เห็นเป็นฉากก็นึกว่าแบบเข้ามาแล้วจะขึ้นเอง เออ นายนี่นะ อยากได้ปืนจังเลย อยากได้ปืนอะ
I'd appreciate it if you told me what the hell was going on.
บอกมันนี่
Right now.
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เลย
Listen.
ฟังนะฟัง นะ
When we get to the ship, we can kick back,
เราต้องการ เส้นก๋วยเตี๋ยว
trade each other's hair,
เราแย่งเส้นก๋วยเตี๋ยวกันมา
you
อ่ะฮะแล้ว
Yeah, when we get to my ship, I need to know what's going on.
ยานล่ะ
Right fucking now.
โอ้ โหอะไร โอเค
Like I said,
ก็อย่างที่บอกไป
there's a killer.
ที่นี่มีนักฆ่า
A killer.
นัก ฆ่า
What does that even mean?
อะไรอ่ะ
I ain't seen it, but it's here.
เห็นว่ามันอยู่ที่นี่
Picking us off one by one.
โอ้โห ตาตาเลยเหรอ
What are you saying? A psycho? A person?
No,
อย่างอื่นที่เหมือน monster เหมือนสัตว์ประหลาด
something else. A monster.
อะไรอะ อะไรกันครับ หรือว่าอาจจะเป็น ไม่นะ ผมว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวกลายพันธุ์ แน่ๆเลย เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวมาอยู่ในอวกาศแล้วมันอาจจะเกิด ดูดซับอะไรสักอย่างแล้วกลายเป็น สิ่งที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดนั่นเอง What the fuck? แล้วรออะไรวะเนี่ยเฮ้ย ตามมาดิ
Shit, we need to move.
Control
This way.
and อุ๊ย
Get down. This is bullshit, man. We should be looking for a way off.
เฮ้ย
Are you crazy?
เฮ้ยจะฆ่าเรามันจะฆ่าเราเหรอ
There's nowhere. At least we're safe down here.
แล้วทำไมเราต้องแอบอ่ะ แล้วก็ไปบอกเขาสิ
For how long? What if they come for us?
เอ อ
Then we shoot the crap out of them.
เฮ้ยเขาจะยิงอะไรอ่ะ
Shut up. You're making me nervous.
โห เอาว่ะ แค่เส้นก๋วยเตี๋ยวมันต้องขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย เกินไปนะครับเกินไปนะครับ ไปเราต้องไปนี่เอ้า
Trouble. We'll have to go round them.
เอ้า
Follow me.
เอ้าก็ขึ้นล็อกนี่ อ๋อเออมันก็ล็อกจริงๆแล้วแหละ เอาแล้วคือทุบครั้งเดียวได้เลยอ๋อทุบตรงนี้ อ๋อ โอเคเข้าไปเข้าไปเข้าไป สวยงามสวยงาม
Friends of yours?
เพื่อนนายเหรอ
I've had run-ins with those guys before. They don't like strangers, even nice guys like me.
I'm shocked.
โอ้ น่าทึ่งนะเนี่ยตกใจเลย
Told me a chain darling.
อ่ะ
You wanted one CLO, it's your funeral.
เข้าใจไหมว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวมัน ต้องแย่งชิงกัน เข้าใจหรือ
Those guns aren't for show.
เปล่าแม้กระทั่งเพื่อนเก่าฉันก็ต้อง แย่ง
Someone should be doing something.
ต้องมีใครสักคน
They are.
ควรจะทำอะไรสักอย่างที่ นี่สิ
It's called surviving.
กำลังหาอะไรสักอย่าง ง้อ
Everyone's targeting each other.
ทุกคน มีแต่ ความกลัว
Fear, it makes people crazy.
และบ้าไปหมดเลย
I've noticed.
แค่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะบ้า โอ้ damn โอเคลงมา นี่เราต้องไม่พลาดที่จะฟาร์มของนะครับ
Been living here?
Stay close to a cell
Butler's on holiday.
โอเค
Grab what you need.
อือฮึ
You don't know when you'll get another chance.
เออ บ่นสาธยายก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นแหละ เออ บ่นอะไรนักหนา โอ้
Been hunkered down here for a week now, waiting for a ship. Waiting for you, I guess.
แต่อย่าพึ่งนะครับ ผมขอจบ part อ้าวยัง
It can get quite dark around here. You should take that flashlight over there.
สงสัยยัง ไม่อยากให้จบใช่ไหมเนี่ย เออ
Make sure you're stocked up on batteries.
อะไรเนี่ย เออ เส้นก๋วยเตี๋ยวรู้อยู่ว่ามันอร่อย เออ ก็เคยกินอยู่นะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ <laughs> กับ Alien Isolation Part ที่ อันนี้ part ที่เท่าไหร่นะ part ที่ 3 นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย สวยนะครับเนี่ย ใส่แล้วครับ <sighs> สวัสดี ครับ
Be careful not to fly.